สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการสอนรับนะคะ รูปโปรไฟล์ยอนฟรีนะคะ ในกิจกรรมยอนฟอร์หล่อเฟี้ยวของเรานั่นเองตอนแรกเราก็คิดว่าจะแจกประมาณวันที่ 24 นะคะสำหรับใครที่มีแล้วนะคะ ก็สามารถไปรับได้เลยนะคะก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ยอนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีอีโมจิด้วยเดี๋ยวเราไปวาร์ปไปดูอีโมจิกันเลยดีกว่านะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอีโมจินี้นะ อย่าคิดแซงถ้าแรงไม่พอก็จะมีกิจกรรม ยอนฟอร์หล่อเฟี้ยวซึ่งอีโมจินี้นะคะ จะแจกในวันที่ 24 นะ แต่อันนี้เราเพิ่งได้รับไปแต่มันไม่ขึ้นตรงเนี้ยทุกคน เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปแจกกันนะคะ เราก็จะมาแจกโค้ดสกินยอนกันก่อนนะ เพื่อแบบเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ กดคลิกเข้ามาตรงสกินฟรีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแชร์เหรียญให้นะคะทุกคนซึ่งเหรียญเราอะมีเยอะมากเอาไว้แบบเราก็จะแจกทุกคนนะคะ มีอยู่ 10 เหรียญแล้วก็ทำการแชร์เหรียญไปก่อน ตึ๊ดเดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูทีหลังนะคะ กดแชร์ไปมา กดแชร์ไปมา อุ๊ยทุกคนเหรียญแชร์เหรียญรัวๆเลยอะอุ๊ยใครเอาไปใส่ 10 โค้ดได้โชคดีมากเลยนะคะก็จะเป็นโค้ดที่ถูกแชร์นะคะ สามารถกดหยุดพอแล้วก็แคปโค้ดเอาไปใส่กันได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นโค้ดนี่นะคะไล่ให้ดูนะ นี่นะคะ ยังไม่มีใครได้รับนะนี่นะคะ นี่เราไล่ให้ดูเลยนะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นโค้ดเก่านะคะ คนที่ได้รับแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เอาไปใส่กันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเลื่อนให้ดูนะ สามารถกดหยุด pause stop อะไรก็เอาไปสแกนใส่กันนะคะแล้ววิธีใส่โค้ดนะคะ ใส่ยังไงนะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะ รับเหรียญจากเพื่อนนะคะทำภารกิจไป เราก็จะทำภารกิจนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าตึ๊ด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 ก็พิมพ์ไปนะคะ แล้วก็กดแลกโค้ดแค่นี้นะคะ เราก็จะได้เหรียญไปแล้ว ซึ่งจำกัดเหรียญนะคะ 3 เหรียญต่อวันเราแจกไป 10 โค้ดเลยนะ ก็เอาไปใส่กันได้นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 13 ชิ้นส่วน 30 ซึ่งไม่รีบนะคะ กิจกรรมมันตั้ง 2 มกราแต่บางคนก็อาจจะได้แล้วหรือเปล่าถ้าเขาแบบรีบแลกอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับรูปโปรไฟล์กันนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะ กดคลิกเข้ามาตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ เก็บล้อขอบ 17 ซึ่งล้อขอบ 17 นะคะ เราทำการสอนรับไปแล้วนะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ตรงคลิปที่แจกโค้ดยอนคลิปที่ 1 นะคะ ภายในช่องเลย เราก็จะได้ตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้เลยนะทำการอันนี้ดีกว่า แคปภาพไปนะคะ นี่ ปึ๊บประมาณนี้นะคะก็ส่วนล้อขอบ 17 นะคะทำให้เราขั้นตอนที่ 1 นะ ให้เราสะสมล้อขอบ 17 นะคะ ในสมรภูมิเพื่อรับเอฟเฟกต์พิเศษ ซึ่งล้อขอบ 17 เนี่ยถ้าเราไปเล่น 55 โหมดจัดอันดับหรือว่าโหมดปกตินะคะ เราก็จะเจอนะ แล้วเราก็เดินเข้าไปเก็บแค่นั้นนะคะ ก็จำกัดวันละเหมือนจะวันละ 3 นะคะ เสร็จแล้วพอเรารับกรอบใช่ไหมมันก็จะอยู่ตรงคลังนะคะ มันก็จะขึ้นว่าหีบของขวัญให้เราเปิดนะ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ไง ตอนแรกเราก็ไปไล่เปิดนะคะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไร อันนี้อะไรนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยเปิดมาเฮ้ยล้อขอบ 17 ตอนแรกเราก็คิดว่าต้องเก็บไว้แรกไง จริงๆอ่ะมันสามารถเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพตอนเราเปิดกันเลยดีกว่านะ นี่นะคะทุกคนพอตอนเปิดมามันก็จะขึ้นรูปหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็จะได้เป็นหีบชิ้นส่วนฮีโร่พิเศษนะคะ แล้วก็อีโมจิถาวรก็จะมีเนี่ยอีโมจิอยากคิดแซงถ้าแรงไม่พอ 3 วันก็จะมีแบบชิ้นส่วนพิเศษนะคะ แล้วก็รูปโปรไฟล์ยอนสุดเฟี้ยวตามที่เราให้ดูไปเมื่อต้นคลิปเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ทุกคนก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะ เป็นกิจกรรมที่แจกสกิน Ultimate นะคะ 10 รางวัลก็กติกาง่ายๆนะคะ ทุกคนก็ขั้นตอนที่ 1 นะทุกคนก็เข้ามาที่ Facebook ROV Thailand นะคะ ใครมี Facebook ก็เข้ามานะคะ กติกาง่ายสุดๆนะคะ ดู MV แล้วก็เขียนภาพใน MV นะคะ มาสร้างมีมแล้วก็ระบุ Open ID ประมาณนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็สามารถดูได้ที่แฟนเพจ ROV Thailand เลยนะคะ แล้วก็จะไม่เจาะจงอะไรเยอะนะ กิจกรรมนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวานะคะจนถึงวันที่ 23 ธันวานี้เท่านั้นนะคะ ก็ให้รีบเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้สกิน Ultimate ฟรีนะคะ แต่ก็ 10 รางวัลก็ลองไปลุ้นกันดูนะคะสำหรับใครที่ตลกนะคะ ก็ลองไปคอมเมนต์อะไรกันประมาณนี้นะคะ การตัดสินของทีมงานก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาแจ้งข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ